สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาติดตั้งในส่วนของ Robot Operating System นะครับ ใน part ที่ 1 นี้ก็จะเป็นในส่วนของการติดตั้ง Ubuntu นะครับ เพื่อรองรับกับในส่วนของระบบ ROS นะครับ หรือ Robot Operating System นะครับ ขั้นแรกนะครับที่จะต้องดูกันก่อนเลยนะครับ ก็คือในส่วนของตัวแพ็กเกจนะครับ ก็คือเราจะใช้ในเวอร์ชันอะไรนะครับ ให้เราก็พิมพ์หานะครับ ROS เนาะ ROS Noetic นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้ง ROS Noetic บน Ubuntu เวอร์ชัน20.04 นะครับ ซึ่งมีความ matching กันมากที่สุดแล้วในการติดตั้งระบบ ROS หรือ Robot Operating System นะครับ โดยนะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ให้เราเข้าไปดูก่อนนะครับว่าตัวจริงตัวมันเนี่ยมันรองรับสิ่งใดบ้างนะครับ installation นะครับ ตัว ROS นะครับ Noetic เนาะฮึบเอาหน้าเดิม ROS Noetic OS Support นะครับ ถ้าผมพูดนานไปหรือเกินนานไปสามารถกด skip นะครับ หรือกดข้ามเป็นจังหวะเป็นช่วงๆได้นะครับ โอเคครับในส่วนของการติดตั้ง ROS นะครับ ตัวนี้นะครับมันแนะนำอยู่ที่ Ubuntu 20.04 นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพามาติดตั้งตั้งแต่ Ubuntu นะครับ หรือท่านใดที่ติดตั้ง Ubuntu เสร็จแล้วนะครับ ให้สามารถกดข้ามนะครับ กดข้ามไปในส่วนของการติดตั้ง ROS ได้เลยนะครับ ผมจะพาติดตั้งตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ ก็คือในที่นี้เนี่ยผมจะใช้เป็น VMware นะครับ ใช้เป็น Virtual Machine ก่อนนะครับ ซึ่งในการติดตั้งของ Virtual Machine นะครับ ถ้าเราโหลด ISO จากเว็บของ Ubuntu นะครับ ก็เราก็พิมพ์หานะครับ เป็นเวอร์ชันของมันเลยเนาะ ก็คือUbuntu 20.04 เนี่ยนะครับ ส่วนจุดต่อท้ายเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ ให้เราหานะครับ หาให้ครบให้เจอก่อนนะครับ ว่าอันแรกเลยก็คือเราจะติดตั้งใส่อุปกรณ์ไหน อย่างเช่น เราจะติดตั้งลงใน Raspberry Pi Raspberry Pi 4 นะครับ หรือ Raspberry Pi 5 เนาะ Pi 5 นี่จะมีอีก part หนึ่งเป็น Extra นะครับ เป็น Extra part ที่จะทำให้ใช้งานได้นะครับ ทั้ง 1 และ 2 เลยนะครับ 2 อาจจะมาทีหลังนะครับ แต่1เนี่ยจะมาก่อนเนาะ เพื่อให้มีการได้ใช้งานกันก่อนนะครับ ของตัว Raspberry Pi 5 เนาะเขาจะเป็น Ubuntu เวอร์ชัน23.10 นะครับ แล้วก็เวอร์ชัน24 เนาะ ซึ่งการ support เนี่ยมันยังมาไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าเป็น Raspberry Pi 4 นะครับ ก็สามารถลงเป็น Ubuntu นะครับเวอร์ชัน20.04 ได้เลยนะครับ โดยการแฟลชลงไปปกตินี่แหละครับ ซึ่งมัน stable กว่านะครับ แต่เรื่องของประสิทธิภาพ Raspberry Pi 5 มันแรงกว่าอยู่แล้วครับ เพราะมันเพิ่งปล่อยออกมาเนาะ ในส่วนของ Jetson Nano นะครับ Jetson Nano นะครับ ก็จะมีแพ็กเกจต่างหากนะครับ ซึ่งเป็นแพ็กเกจที่เขา dev มาสำหรับ Ubuntu เวอร์ชัน20.04 ที่สามารถติดตั้ง ROS ได้นะครับ นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันแล้วนะครับ มันใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวผมขอข้ามในส่วนของการติดตั้งนะครับ Ubuntu ไปเลยนะครับ ตัวนี้อาจจะใช้เวลาสักนิดนึง อันนี้ก็เอางี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ขนาดนะครับ แค่การ์ด micro SD card นะครับ 32 กิกขึ้นไปเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ ในการติดตั้ง Ubuntu ซึ่งในคลิปนี้ผมจะทำให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ ผมก็จะอัดสเปคนะครับ เครื่องไปให้เต็มที่เพื่อความรวดเร็วนะครับ แล้วก็ตัว Bridge ก็ตัว Network ก็จะใช้เป็นแบบ Bridge นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นกิกเดียวพอนะครับ ขนาดหน้าจอ 1280 คูณ 720 ได้ไหมเอ่ย โอเคครับ เข้าไม่เข้าช่างมันนะครับ เอาความรวดเร็วเป็นหลักนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะมีเทคนิคเนาะ เหตุผลที่ทำไมถึงลงเป็น ตัวเวอร์ชัน เขาเรียกว่าเวอร์ชัน 20.04 เนาะครับ หรือเวอร์ชัน เซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะว่า แพ็กเกจมันค่อยเบานะครับ มันค่อยไม่มีซอฟต์แวร์ติดตั้งเพิ่มเติมมาจากโรงงานเยอะนะครับ ก็จะแถมมาแค่บางส่วนนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ติดตั้งมาเยอะเหมือนตัวเดสก์ท็อป ตัวเดสก์ท็อปเนี่ยไฟล์ของมันจริงๆเนี่ย นะครับ มันจะอยู่ที่ 4.5 กิก ซึ่งถ้าเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับ แบบ install ปกติเนี่ย ก็ 1.38 นะครับ ค่อนข้างเล็กนะครับ เมื่อเปรียบเทียบแล้ว ยิ่งของ Raspberry Pi เนี่ย ยิ่งเล็กนะครับ Ubuntu 20.04 นะครับ เราสามารถใช้เวลาในช่วงนี้นะครับ พิมพ์หาได้ ARM นะครับ เป็นเวอร์ชัน ARM Accept Alternate and Provision นะครับเวอร์ชัน20.04 เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันมีตัวล่าสุดไหม 04.5 Release ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ ปั๊บ เอา แล้วมันให้ใส่เพิ่มเติมทำไมล่ะเนี่ย ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเผลอติดตั้ง Open Secure Shell Server ไปแล้วนะครับ ก็ให้ไปเปิดออกทั้งหมดนะครับ มันมีวิธีการเปิดอยู่เพื่อให้ Secure Shell เข้าไปใช้งานได้ แต่ผมจะไม่ติดตั้งนะครับ อันนี้ก็ข้ามๆไปนะครับ แพ็กเกจอะไรมีให้ลงไม่ใช้นะครับ ไม่ลง 20.04 นะครับ ตัวนี้ก็รองรับเป็น RB8 1.3 กิกนะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก หรือเราจะใช้เป็น pre-install ได้เลย นะครับ บน Raspberry Pi ไฟล์ของมันก็อยู่แค่ 700 กว่าเมกนะครับ ก็มีความเร็วแน่นอนนะครับ เวอร์ชัน64 บิตเนี่ย ถามว่าเพียงพอไหมก็ถือว่าเพียงพอนะครับ แต่ว่า ถ้าคนที่เล่นอัลกอริทึมของการเดินเดินตามเส้นเยอะๆเนี่ยไม่พอ นะครับ